เดี๋ยวมันจะบริโตน
แตดหมาเอ้ยโอ๊ยขอโทษนะคะ
อุ้ย
เต็มปาก
พี่เปาได้เปิดคลิป เปิดคลิปผมอย่างเป็นทางการด้วยคำว่า
แหลดตูดหลาหมู โอ้ยแต่อีไม่หังเว้าคักก็นี่ดอก
โอ้ยอ่านไทยมีเอฟบังคักว่ามีคำเหมือนเส้นเสือให้เลย
แต่อีไม่พัสลีหังแบบนู่นนั่นนี่นี่นู่นหนีอ๋อ
ปูปั๊บ ไม่เป็นไรเซ็นเซอร์อยู่
นี่
งานบวชประจำไม่ไม่หรอก
ไปตามหาแล้วยัง
ไม่กูไปด่ามึงเด้อกูบ่ได้พาดพิงถึงมึงแต่ว่ากูหังว่ามึงว่า
ยกตัวอย่างซื่อ
เออ
อยากมีโมเมนต์แกะเงินเด้
เอาอันนี้มามาเอามาไปไกลๆ
ชอบไหมแล้วนางแบบว่า
ไม่เออบางทีตั้งให้
โอ้
มันคนๆด้วยนี่
ผู้ใดเฮ็ด
พุดตาลเฮ็ด
ผู้ตาลพี่น้องสิงงผู้ตาลคือไผน้อบัดนี้ผู้ตาลก็คือชวนชวนครับ เอ้า
เป็นส่วนคือไผบัดนี้
ชวนชวนคือไผ
ตัวคือบุตรตาล
ชวนชวนคือ
ตัวเดียวกัน
กดรังสิมัน
ตัวเดียวกันบ่แม่นคนเดียวกันนะตัวเดียวกัน โอ้ย ตักไว้ยอมให้หยังเนื้อปลานั่นโอ้ย
เอากระยานบ่มักมันแขนโพด
มีอันถ้วยน้อยๆอยู่บ่
บ่เป็นงานเลย
เอามาถือ
ผมมัน ผมยังอิ่มอยู่แต่ผมอยากซิมแหม
นี่
ไอ้ไปเอาถ้วยน้อยๆมาตักให้ผมนำแหน่เดี๋ยวผมถือ
นี่ดี
อันนี้ของอุ้ยไง
กระใส่ติ้วเดียวนี่เอาแบ่งกับพี่นี่หยิบมา
เออเอาเอาเอาใส่อันเนี้ย เอาพี่คือสิกินติวเดียวเพิ่นน่ะย้านเราว่าเพิ่นกินหลายใส่ในเพิ่นกินจานบักใหญ่
อยากได้จานไง
เอาโลดพี่ก็กินโลดผม
อืม
พี่ก็เอาสองติวเลย
บ่บ่
เออเอามาเอาทีละติวบ่อิ่มมาเอาใหม่ก็ได้
แม่นมันบ่ไม่อิ่มก็ตักใหม่ ตักไปเยอะ เรากินไม่หมดมันเสียดายของสงสารคนอื่น เด็กตาดำๆ เอามาไกลๆมันจะเหียอืม
อั่นฟ้าวตักครับอย่าอั่นสร้างคอนเทนต์เฮ็ดคลิปอยู่หั้น
เอามันจังเด็ดเวลาหลาย
อือพู้นน่ะ
เน้นผักค่ะ
อั่นบัดทีนี้ตักให้ผม ผมเอาแต่น้ำเด้อบ่ต้องตักเนื้อปลาขึ้นมา ผมบ่มัก ขอแบบแต่น้ำแหมกรองแต่น้ำได้บ่เอาล่ะพี่ เอาไปพี่ก็บ่ซดดอกน้ำมัน
เว้ย
แม่พูดตามค่ะทุกคน
พี่มักสดน้ำ
อันนี้ก่อนเด้อก่อน
มาครับมาครับมาครับ มาเอาสวยมากนั่น
ฝีมือแม่พูดตามค่ะ
หมายถึงขนมจีน
ขนมจีน <laughs>
ตอเรียมากเสียง
แซ่บมากเจ๊แต๋วก็จัดให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
มันเหี่ยวได้พี่น้องมันถือน้ำหอน
อุ๊ยก็กรองให้แต่น้ำอีหลีเนาะเฮือ
เอาจะเอายังไง
ให้มันติดขึ้นมาจักหน่อยแหน่ก็บ่ถึงกับว่าอันนั้นก็ได้ อืมเห็นไหม อันนี้ก็สิกรองเอาแต่น้ำใสๆให้เราคักเนี่ย ผมผิดผมผิดเองล่ะผมสื่อสารบ่ดี
ไม่ อ๋อ
พอแล้วพอแล้ว
ฟ้า
นี่พี่ของพี่
ฟ้าหมออยู่ไหน
อ่ะมาเด้อบ้านหลังฟิล์มนี่ใกล้ๆ
มา
พิมพ์ว่าบ้านหนองตาเชียง แซมพิมพ์เลยใน Google Map บ้านหนองตาเชียงแล้วตามพิกัดมา
นั่งพื้น นั่งพื้นนั่งพื้น
เออมาเหอะ
กินมองสวยๆกันนะ
คิดว่าหนาไอ้
เอา
แช่ไปกินย้วนลานจอดรถได้จังไหน
อืมแสบบ่แสบก็เบิ่งจากเสือเลย
อันนั้นแซ่บมันแซ่บ
นั่งนี่ล้าบ่ได้มีปัญหาเด้
ทั่วงอก
ว่าหัวแบบไม่เปียวไปเติมอันนี้ก่อนไปเติมผงวิเศษสักนิดก่อน
ตรงเกตแบบ
เอาไปเลยหอมคือพงกุ้งปิ้งเหรอ
โอ้ย
ทำตัวเราไม่จูเจ้าภาพไปทำบุญค่ะไม่อยู่นะครับเจ้าภาพไม่ต้องถามหานะครับทำบุญปีใหม่ครับ
เจ้าภาพเจ้าภาพมาหอนเฮียนกันหนีเลยนะครับ ธุระเล่าหลายแห้งเจ้าภาพ
เจ้ากระเบื้องป่วยไฟที่หลังพุ่นพุ่นแช่ไปพี่น้องแช่ไป
อย่ามาจับ
มาเร็ว
อย่ามาต่อย
ผู้ใดแชร์ไปนี่ เดี๋ยวเปาสีซุ่มแจกเสือฟิล์มนราทิพย์จำนวนหนึ่งรางวัล
ครึ่งตัว
นี่พี่น้องได้ยินบ่หันผู้ใดมาแชร์คลิปผมเด้อพี่เปาเราสิซุ่มแจกเสื้อ
เพิ่มตรง
ปันพี่ใส่นิดเดียวนึงเด้
ไปไหนปาดสุรสอุ้ยยังสิไปเติมสุรสอีกอยู่
อุ้ย
สมัยแค่ว่ามันมึนเนาะ มันชาเนาะเมื่อกี้
เอาลงนิดเดียวนึงอะ
เอาพี่จังวันนั้นผมไม่ได้พูดเล่น ส้มตำสองทับพี่ ทับพี่แบบทับพี่อีหลีเลยดิเข้าใส่
เป็นจะเสียบครับมามินนี่อีมินนี่มา
อร่อยกันไหมทุกคน
บอ
เขาประกล้าศกินได้ไหม
คือวางสั่นมึงใส่หยังนี่
กูอีแตงคนแรก
ฮะ
คือบ่น่ารักแท้
รู้จักอากับกิริยานะครับ
อยากลองเอาเป้าผู้เดียวบ่
พี่ลองอยู่นี่เอาพี่ลองให้พี่นั่งกินได้เลย
ขึ้นก็ได้ใส่ก็ได้
เดี๋ยวน้ำอะไรมาครับ
ล่าสุดเห็นมือเดียวตะเลียตน
พี่น้อง
ย้อนว่าห่วงถ่ายคลิป
ตัวก็ต้องทายพี่ตอนกินพี่ก็ได้ทายตัวแล้วก็บอกคนว่าเบิ่งช่องพี่คันอยากเห็นตัวกิน
นะ
โอ้ย
สิบปีกันเหรอตอนนี้นะ
เอาสอนเขาไปเอาอยู่ใส่
เดี๋ยวอยู่ในครัวอยากกินแค่กับถั่วพูหยิบถั่วพูให้หน่อยหนึ่งฝัก
เพื่อผู้ไปกินอยู่ผู้เหรอเนาะ
จับยังพี่น้องเลยไง
นี่สะเดาพร้อม
แล้วก็ผักชีลาวสองต้น
ผักชีลาวเดี๋ยวผมต้องเดินทางก่อนนะครับ
อ้าวมาจากไหนอะมาจากลาวเหรอ
ช้อนส้อม มีมีมีซ้อนช่อมไหมครับ
มาสอนสอนซ่อม
อีมินี่กูเสียเบิงมิตรชายแท้อีหามึง
ช้อนส้อม
ซ้อนช่อม
จ้ะ
ผมชายแท้นะครับ
แท้ๆนะครับผม อืม
อาจจะมีความมันจะ
ผู้ชายกินฟรีชะนีใจคูณสองและสาม
มาแบบ
มา
ถั่วงอกไม่เอากระหล่ำไม่เอาไม่ชอบ
มาค่ะ
อันนี้เขาลูกแล้วนะ
ลูกใส่ผู้ใดลูก
อิ่มแล้วกูอิ่มแล้ว
นั่งด้วยจ้า
มา มาจูเฮาอีสานพาแสก
ผู้ใดนางก่อนนี่ว่างั้น
ปรุงอีกหน่อยนะประจวนนั่นซิซิไซ
แต่จูมานั่งตรงนี้
อ๋อ
เอาขวาน
เขาสีรีวิวเหรอ
รีวิว รีวิว
ผมกินพักแบบต้นๆเลย
อีสานพาแดก
โอ้ยเสร็จบ่
สแต็กแดกตับ
ให้สร้างบ่
เหี้ย
ป้าจูค่ะก็ข่อยอีกพี่น้องโอเค
นี่ยัง
จานสิมันจะมี
วัดบอกเออเนี่ยบอกแฟนมากินกับนี่หน่อยได้ไหมล่ะนะนรินทร์แพทชอบพี่เปาดูแลน้องดีมาก นี่จะเลิกดูแลแล้วเหนื่อย นี่ครับผม มา
ดูแลใครดีครับ
มึงเด้อพี่เปาแล้วรีวิวว่าแซ่บคักๆมาเนี่ยผมสิเอาความจริงให้เบิ่งผมสิเป็นคนซิม
อืม
อืม
จางหมดสิ
อืม
ฟ้าบ
อืม
เค็ม
ปาดบ่บอกก็ฮู้ว่าใส่สูรสหลาย
เนี่ยเป็นหัวโหลก
จั่งใดสิไปเห็นเอามือบังกล้องเบิดปานนั้น
เห็นบ่
อืมเห็นแต่นิ้ว
อืม
เออเห็นแต่คอ
เห็นอยู่เห็นนะพ่อ
เห็นแต่คอ
เอากระเป๋ามาให้แนนที่หลัง
อืมครับ
ตอนที่เป็นใส่เขา
ก้มกินก้มกิน
โอ้มันต้องแหงนเนาะโอ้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 
อืม
เอามันก็สิอยู่
แม่เวลามาครับ
สวัสดีครับ
พอแล้วพอแล้วมันครบแปดนาทีแล้ว
โอ้
โอ้ยบอก
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ
แม่มาวางมาครับแม่
ไปแล้วที่หลัง
หมายถึงหมายถึงของพี่อาจูเด้ออันอันที่เปียวไปในของผมมัน
ลงเลยนอน
คิดถึงแม่วาจังเลย
ของผมมันนี่ครับพี่เมื่อมันสิหลุดแม่พี่ได้เอาก่อนได้บ่
แม่ขนมจีนอร่อย ชามใหญ่ยิ่งแม่ดูดินะฮะทุกคนี่
น
ฝีมือเชฟกดนะฮะคือกินแล้วต้องหิวน้ำยิ่งกว่านะฮะทุกคน
นี่ดิเขามีกระจกอยู่ไหมนี่
อาจูใหญ่แล้วก็ใช้กระมังกินเถอะ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แม่อันลืมมึงหน้ากับของ
อันนี้แหละมันจะเห็นกันเป็นกระพังเนาะ
หัวเปียว่าซั่นยังสิไปหันกล้องใส่อยู่
แดว่าสั่น หวานใจอยู่
ใช่ อะ
นี่ของผมครับ ติวเดียว ผมบ่กินหลายดอก
ถ้าอยู่อาบน้ำแล้วออกจากโต๊ะอาจจะหอม
กูถือสอบมานำเด้อแต่ว่ากูบ่ได้ใส่สอบ
แล้วคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ส่วนเขาไหม
สวัสดีครับปาดปาด ผมฮู้แล้วขนมเส้นบ่ได้แซ่บดอก ต้นหอมนี่แซ่บเพราะเรากินแต่แซ่บคัก
ติดแก้วเลย
ว่าน่ะอ้ำ
มันหย่อมเนาะ
<laughs> อันนี้ก็ว่าให้คนดีดี
ธรรมดาเหรอเขาเล่นไงเพราะว่าเขาอัดคลิป.